มาแล้วจ้า เลขเข้ามา องค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว เตรียมเปิดกาดดอนแก้วอิ่มสุข ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องและผู้ประกอบการในตำบลดอนแก้ว ลงทะเบียนร้านค้าเพื่อจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าอาหารเพื่อสุขภาพ และสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน ณ กาดดอนแก้วอิ่มสุข เพื่อเป็นการส่งเสริมการสร้างอาชีพ สนับสนุนรายได้คนในชุมชน และเปิดโอกาสให้คนในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการผลิตสินค้าที่ปลอดภัย และมีคุณภาพ คุณสมบัติผู้ประกอบการ เพียงท่านมีภูมิลำเนาอยู่ในตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ และเป็นผู้ผลิตสินค้าเกษตร อาหาร ผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยตนเอง ในพื้นที่ตำบลดอนแก้ว หรือใกล้เคียงก็ได้นะ นำหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนและทะเบียนบ้าน มาลงทะเบียนได้ด้วยตนเองที่กองสวัสดิการสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอบถามเพิ่มเติมโทร 053-121585 ต่อ 18 หรือ 19 แล้วพบกันที่กาดดอนแก้วอิ่มสุข ข้างโรงพยาบาลชุมชนตำบลดอนแก้ว เร็วๆนี้นะครับ
Yes!